สวัสดีค่ะ เย้อัพคลิปเป็นครั้งที่สองแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มีแม่โทรเข้ามาเนี่ยก็เลยคลิปมันก็เด้งออกไปแล้วก็ลบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็เอามา แล้วก็เปลี่ยนกระเป๋าแล้วด้วยเมื่อกี้ใช้กระเป๋ากระเป๋านึงแต่ไม่ถูกแล้วก็นี่นะคะเป็นกระเป๋านี่เลยไม่ต้องซื้อนะคะ <laughs> ได้ฟรี เป็นของการอบรมพยาบาลสาธารณสุขของพศสองพันสิบหกเป็นของแม่นะ ที่กูได้อันนี้นะคะ สีน้ำเงิน มีสัญลักษณ์ค่ะ ก็มีสองช่องนะคะ เราไปดูช่องแรกกันก่อนค่ะสักครู่นะคะ ก็กล้องมันมืดมากอะกล้องมันค่ะ อันนี้แรกค่ะนะคะ ก็จะเป็นบอลบีนะคะ ของน้องที่สั่งนะคะ ใส่ไปในนี้ แล้วก็เป็นยาอมนะคะ ไม่ได้กินนานนะ ขึ้นลาแล้วยังอ่ะ อืม เป็นยาอมมานะ ใส่ไว้ แล้วก็เป็นกระเป๋าเงินค่ะ ใส่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ต่อไปก็เป็นช่องกระเป๋านี้โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เป็นกระเป๋าเป็นปิกาจูหรือโปเกมอนเองนะคะ อันนี้ใส่เป็นมีเป็นแป้งค่ะ แป้งของเด็ก แล้วก็เป็นกระจกนะคะ กระจกแบบนี้นะ สีชมพู ไม่ชอบสีชมพูนะคะ ก็อันนี้ ก็เป็นลิปมันค่ะ ทาตอนเที่ยง ไม่ได้ทาคนเดียวจะต้องแบ่งปันนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้เป็นแบบนี้เลยดูดูดูโอเค ต่อไปก็จะเป็นกล่องดินสอค่ะ เป็นเป็ดอย่างนี้นะคะ ก็เปิดเข้ามาก็จะมีเป็นอุปกรณ์อะไรอย่างก็จะรีวิวนะคะ แต่ว่าก็รีวิวแบบละเอียดนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ด่านะคะ อันแรกเป็นบรรทัดค่ะ แท่งหมึกอันนี้สองอันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาดำกับเมจิกค่ะ เอ่อ อันนี้ก็ อันนี้ใช้มาสองปีแล้วยังไม่ได้หมดเลย ลิควิด แล้วก็ไส้ดินสอ หมดเร็วเพราะเพื่อนขอยืมด้วย แล้วก็เป็นปากกาแดงค่ะ อันนี้ก็เป็นยางลบกับดินสอใช้ศิลปะ แล้วก็จะมีเป็นปากกาทำไมสมุดอีกสองแท่งก็ปากกานี้นะคะ เขียนวิชาปกติแต่อันนี้ก็ทำโจทย์คณิตศาสตร์มันจะเร็วมาก คล่องมือแล้วก็เป็นปากกาเน้นคำแบบนี้นะคะ ที่ขายในเซเว่นก็มีนะ หกสี ก็เน้นไม่ใช้คนเดียวเหมือนกันด้วย <laughs> แบ่งปัน แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจแมนูนะคะ รุ่นพี่ต่างเรียนซื้อให้แต่ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเด็กผีสักหน่อย เดี๋ยวเขาก็ซื้อแล้วก็ตามมารยาทก็ต้องเอา ไม่ใช่เด็กผีนะคะ เป็นเด็กโขน <laughs> ต่อไปก็จะเป็น เอ่อสมุดหนังสือทั้งหมดแล้วนะคะ วันแรกรู้ว่าเรียนอะไร ก็เป็นสมุดนะคะ ก็ยังไม่ได้จดอะไรเลยซื้อมาห้าบาทเมื่อวานก็จะมาทำเป็นสมุดจดการบ้านโดยเฉพาะ แล้วก็ สมุดวิชาภาษาไทยอืมแล้วก็ลายมืออย่าไป พูดถึงสมุดศิลปเอ้ยประวัติศาสตร์ ก็ส่วน หนังสือนะคะ ก็ มีอยู่นะคะไปซื้อมาตอนสอบแต่ก็เนี่ยพาไป อืม แล้วก็อังกฤษค่ะ แล้วก็อังกฤษแล้วก็สมุดหนังเอ่อสมุดอังกฤษแล้วก็หนังสืออังกฤษร่วมใช้ร่วมกับอังกฤษนะคะ ก็เลยวันหนึ่งแล้วก็ส่วนมากก็วันอังคารนะคะ ก็เปิดเทอมวันอังคาร วิชาอังกฤษหนึ่งอังกฤษสองคาบก็รวมเป็นสามก็พักแค่เนี้ยสุดยอดอืมโอเคดีแล้ว แล้วก็มีหนังสือภาษาไทยก็ไม่เอา เอาแบบฝึกหัดพอนะคะ แบบฝึกหัดนี้ คือเราจำได้นะก่อนเปิดปิดเทอมอ่ะคือต้องทำแบบนี้ คือบทที่สี่ทั้งหมดเลยก็นั่งทำ อย่าไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเราเป็นคนวาดรูปสวยไม่จริง เพื่อนวาดให้ค่ะ ระบายเอง ก็อันนี้ก็เอ่อเพื่อนวาดให้เหมือนกัน ไม่ใช่เป็นคนแบบ art นะคะ art art ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ What in my bag นะคะ อะไรอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็ทำแล้วนะคะ ก็มีน้องสอบมาใช่ไหมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะในเรา ก็มาเรือนนี้นะคะ ก็ปิดกระเป๋า โอเคนะคะส่วนน้ำนะคะก็ไม่ไปก็ผ่านทางเซเว่นตรงนี้ซื้อน้ำขวดหนึ่งหรือว่าก็ไปซื้อโรงแรมเลยนะคะ ขี้เกียจ ก็นี่แล้ว นะก็นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย